สบายดีเพื่อนๆทุกคน ผู้ใดแน่อยากกินหมกปลาซิว แต่ขี้คร้านดังไฟ ขี้คร้านหมกใส่ใบตอง ขอมือแน่ <laughs> แม่พันพันก็ขี้คร้านเช่นกัน แม่พันขี้คร้านหมกใส่ใบตอง ขี้คร้านดังไฟ แม่พันก็เลยมีวิธีหมกแบบใหม่ นั่นก็คือหมกแบบคนขี้คร้าน หรือว่าคนขี้เกียจ <laughs> สิมีวิธีหมกจั่งใดนั่น ตามแม่พันพันมาเลย นี่ก็คือปลาที่แม่พันหมกมาแล้ว แม่พันหมกวิธีใดนั่น แม่พันหมกใส่หม้อทุกคน หมกใส่หม้อขางหรือหม้อกระทะ และไฟของแม่พันก็ใส่ไฟแก๊สเด้ทุกคน และบางคนเขาก็สิบ่เอิ้นว่าหมกแบบแม่พันพัน เขาสิเอิ้นว่าอุปลาซิวใส่หม้อแบบแห้ง แต่แม่พันขอเอิ้นว่าหมกปลาซิวก็แล้วกันเนาะ ถึงจะขี้คร้านส่ำใด แม่พันก็บ่ลืมล้างเด้ อันนี้แม่พันล้างเรียบร้อยแล้ว มาใส่พริกกระเทียมตำ 1 ช้อนโต๊ะ และกะแป้งนัว เกลือ 1 ช้อนชา หลังจากนั้นแม่พันก็ซิดน้ำปลาลงไปสามหยด แล้วก็เอาผักขะแยงมาใส่หนึ่งกำมือ แล้วขลนขลนขลนเครื่องทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี หลังจากนั้นแม่พันก็เปิดแก๊สไว้ เอาหม้อค้างหรือหม้อกระทะใส่แก๊สให้ฮ้อนปะไว้ก่อน หลังจากแม่พันขลนแล้ว แม่พันก็เตรียมใส่หม้อเลย นี่หม้อของแม่พันทุกคน แม่พันก็เทปลาลงใส่หม้อเลย แม่พันก็ต้มต้มต้มให้ปลามันเป็นรูปกลมๆ พอที่จะเอาฝามาปิดให้สนิท หลังจากนั้นแม่พันก็หาฝา โอ้ <laughs> หาฝาหม้อมาปิด ปิดไว้ประมาณ 10 นาที ใส่ไฟกลาง หลังจากนั้นแม่พันก็ไปเปิดเอา โอ้ สุกประมาณนี้เลยทุกคน หลังจากนั้นแม่พันก็เทใส่จานรับประทานกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้ โอ้ แซ่บอย่างคักเลยทุกคน เอาข้าวเหนียวคุ้ยกิน ป้า แซ่บอย่างคักเลยทุกคน